เพลงในบทที่สองนี้ที่นักเรียนจะต้องเป่าให้คุณครูฟังนะครับแล้วก็ทดสอบกับคุณครูเป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรานะครับอ่าเราสามารถฝึกเป่าเพลงนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้คนที่เรารักได้นะเช่นคุณแม่คุณแม่คุณแม่คะคุณแม่คะคุณแม่ครับวันนี้วันเกิดแม่ผมเรียนดนตรีกับครูคีตามาวันนี้ผมจะมาเป่าเพลง Happy Birthday ให้แม่เป็นของขวัญวันเกิดครับคุณแม่คงจะดีใจมากแน่นอนนะครับทุกคนน่าจะร้องเพลงนี้ได้อยู่แล้วนะครับอ่า เราลองฟังเพลงนี้แล้วร้องเป็นเพลง Happy Birthday ตามกันดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็น Happy Birthday ในเวอร์ชั่นที่เราเคยฟังกันไหมนะครับคุณจะลองชี้เนื้อเพลงแล้วร้องเพลง Happy Birthday ไปกับพวกเรานะครับ หนึ่งสองพร้อมไป Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เวอร์ชั่นแบบ slow motion กันหน่อยนะครับตรงนี้จะมีเครื่องหมายเขาเรียกว่าเครื่องหมายย้อนกลับหรือ repeat นะครับเพิ่มเข้ามาในเพลงนี้นะครับนี่คือเครื่องหมาย repeat นะครับนี่เขาเรียกว่าการเริ่มต้นที่จะย้อนกลับนะครับส่วนนี้คือเครื่องหมายปิดท้ายนะครับจุดสองจุดเนี้ย ความหมายก็คือเมื่อเราเล่นหรือร้องโน้ตดนตรีไปเรื่อยๆจนกว่าเจอเครื่องหมายแบบนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายย้อนกลับเราต้องย้อนกลับไปที่เครื่องหมายแบบเดียวกันนี้ นะครับนั่นคือย้อนมาที่ห้องนี้นี่เองแล้วก็เล่นต่อไปต่อไปเรื่อยๆจนมาถึงนี่เขาเรียกว่าเครื่องหมายประทุน นะนี่คือประทุนหนึ่ง เราจะข้ามไปเพราะเราเล่นไปแล้วเมื่อกี้พอมาถึงเทเทนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะข้ามไปเล่นที่ประทุนสองแล้วจบลงเลย นอกจากนั้นเพลงนี้ยังมีโน้ตตัวใหม่ที่เรายังไม่เคยฝึกกันนะครับนี่คือโน้ตเท ที่มีเสียงต่ำกว่าโน้ตทีครึ่งเสียงนะครับกดแบบนี้นะครับ โน้ตที โน้ตเท เป็นการกดโน้ตทีแล้วข้ามไปหนึ่งรูและเพิ่มมาสองนิ้วนะครับ ทำไมถึงเป็นโน้ตเท เพราะเพลงนี้มีเครื่องหมายกำหนดบันไดเสียงนะครับหรือมีเครื่องหมายแฟลตที่ตัว T หรือเส้นที่สามนะครับนี่คือเครื่องหมายแฟลต โน้ตที่อยู่เส้นที่สามทั้งหมดในเพลงนี้นะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นโน้ต T แฟลตหรือโน้ตเทนั่นเองนะครับเพลงนี้โน้ต T จะไม่มีจะกลายเป็นโน้ตเทนะครับคราวนี้ครูจะ สอนนักเรียนนะครับหรือเราลองมาอ่านโน้ตเพลงนี้ด้วยกันก่อนนะครับเมื่อกี้เราร้องว่า Happy Birthday to you ใช่ไหมครับตรงนี้ Happy Birthday to you จะแทนด้วยโน้ตโดโดเร โดฟามี สังเกตโดโดเร โดตัวหลังทำไมครูไม่ชี้ เพราะสองตัวนี้มันคือโน้ตที่เท่าหนึ่งจังหวะนะครับนี่คือ โดโดเร นะครับโดตัวหลังนี้จะอยู่กลางอากาศและใกล้ๆโน้ตตัวต่อไป นะครับนักเรียนจำเสียงเพลง Happy Birthday ก็ได้แล้วร้องโน้ตให้มันเหมือนเหมือนกับ Happy Birthday โดโดเร แบบนี้ครับ โดโดเร โดฟามี สามจังหวะตัวมีนี่นะครับนี่คือวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเราร้องว่า Happy Birthday to you ไอ้ to you เสียงจะแตกต่างจากวรรคหน้านะครับเพราะฉะนั้นโน้ตก็จะเปลี่ยนไปเป็นโดโดเร โดโซฟา ต่อไป Happy Birthday Happy Birthday ตรงนี้จะกลายเป็นโน้ตโดโดโดลาฟาฟามีเล และสุดท้าย Happy Birthday to you นี่คือโน้ตเทเทลาฟาลาโซ เสร็จแล้วเราก็จะย้อนกลับครับ โดโดเร โดฟามี โดโดเร โดโซฟา โดโดโด ลาฟาฟามี เลเทเทข้ามไปตรงนี้ครับลา ฟาโซฟา ครูจะร้องโน้ตเพลงนี้นะครับให้นักเรียนฟังแล้วให้นักเรียนลองฝึกร้องโน้ตวิธีการจะฝึกเป่านะครับ ในระยะเริ่มต้นครูแนะนำว่านักเรียนควรจะ จำโน้ตให้ได้นะครับหรือฝึกร้องโน้ตจนกว่าจะจำได้เนี่ยแล้วนักเรียนไปฝึกเป่ามันจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับสมองเราจะไม่ได้คิดเยอะนะครับ ลองฝึกอ่านโน้ตเพลงนี้ไปพร้อมกับคุณครูนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่งสองพร้อมไปโดเร โดฟาอ่านิดหนึ่งนะครับ เพลงนี้การเริ่มต้นเพลงเขาจะไม่เริ่มต้นตรงจังหวะที่หนึ่งของห้องนะครับเพลงนี้อัตราจังหวะสี่ สี่ สองตัวนี้มีค่าแค่หนึ่งจังหวะนะครับมันเริ่มที่จังหวะที่สี่ นะครับเพราะฉะนั้นการนับในเพลงนี้จะนับอย่างนี้หนึ่ง สอง หนึ่งพร้อมไปโดโดเรหรือว่าหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามโดโดเรแบบนี้นะครับขออีกทีนะครับ เตรียมพร้อมนะครับนักเรียนโน้ตเพลง Happy Birthday สอง หนึ่งสองสามโดโดเร โดฟามี โดโดเร โดโซฟาโดโดโด ลาฟาฟามี เลเทเทลา ฟาลาโซ โดโดเร โดฟามี โดโดเร โดโซฟา โดโดโด ลาฟาฟามี เลเทเทลา ฟาโซฟา นะครับ ฝึกร้องซ้ำๆครับจนกว่าจะจำโน้ตเพลงนี้ได้นะครับแล้วนักเรียนก็ลองไปฝึกเป่านะครับวิธีฝึกเป่านะครับครูจะสาธิตเบื้องต้นนะครับ เริ่มต้นจากโน้ตโด สองครั้ง แล้วต่อด้วยโน้ตเรนะครับ นี่คือโน้ตอะไรบ้างครับโดโดเร โด ฟามี นะครับต่อไปวรรคที่สองโดโดเร โดโซฟาครูจะลองเป่าให้ฟังนะครับ วรรคที่สามโดโด และเสียงสูงนะครับ โด เราใช้โดท่านี้นะครับโดโดโด ลาฟาฟามีเล โดโดโดลาฟาฟามีเลสมองต้องคิดตลอดนะครับ เสร็จแล้วโน้ตเทครับให้นักเรียนทำอย่างนี้ นึกถึงโน้ตทีให้ได้ก่อนแล้วข้ามหนึ่งรูปิดเพิ่มสองนิ้วนี่คือโน้ตเทครับ เทเทแล้วก็เปลี่ยนเป็นลาแล้วก็ฟาลาโซ เสร็จแล้วย้อนกลับนะครับ โดโดเรโดฟามีเหมือนเดิม โดโดเรโดโซฟา โดโดโดลาฟาฟามีเลแล้ววรรคสุดท้ายในรอบที่สองนี้เราจะเปลี่ยนโน้ตเป็น เทเทลาฟาโซฟาซึ่งวรรคแรกมันเขาจะเป็นเทเทลาฟาลาโซ นะครับแต่วรรคนี้ไม่เหมือนกัน คุณจะลอง sample นะครับเป่าเพลงนี้ให้ทุกคนฟังสักหนึ่งรอบนะครับ สมาธิดีๆครับ สมาธิเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ สมาธิคือความตั้งใจมั่นความมุ่งมั่นนะครับครูเชื่อว่าการฝึกดนตรีเนี่ยนักเรียนจะได้อะไรหลายๆอย่างมากๆหนึ่งในนั้นอีกข้อหนึ่งก็คือการเอาชนะครับ เอาชนะใครครับ เอาชนะตัวเองเนี่ยครับ เอาชนะความขี้เกียจของตัวเอง เอาชนะความ โอ้โห คนที่เล่นดนตรีได้นะครูคิดว่านั่นน่ะคนที่มีความพยายามอย่างมากเลยครับ เอาชนะตัวเองให้ได้นะครับ ครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วมาสอบกับคุณครูเพลง Happy Birthday นะครับ หรือถ้าไม่ได้เจอกันก็อัดคลิปส่งมาให้คุณครูก็ได้นะครับ สู้ๆครับนักเรียน เอาชนะตัวเองให้ได้ครับ เกิดมาครั้งหนึ่ง เพลง Happy Birthday to you.